เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาเชฟโรเลตประเทศไทยจัดการทดสอบขับเชฟโรเลต แคปติว่าใหม่ท่ามกลางทัศนียภาพความงามของจังหวัดภูเก็ต โดยมีสื่อมวลชนจากจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมพิสูจน์สมรรถนะบนเส้นทางกว่า 200 กิโลเมตร พร้อมสัมผัสความสะดวกสบายและความหรูหราอย่างเหนือระดับ นอกจากการทดสอบขับรถแล้ว สื่อมวลชนยังมีโอกาสเปิดประสบการณ์ใหม่ในการร่วมทำกิจกรรมที่สนุกสนานมากมาย ร่วมกับกลุ่มเพื่อนๆ ที่เปรียบเสมือนกลุ่มลูกค้าแคปติว่าในชีวิตจริง และภายในกิจกรรม ทางเชฟโรเลตได้ร่วมกับบริษัทเมนทาแกรมจำกัด ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายกล้อง GoPro แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ได้นำนวัตกรรมกล้อง GoPro รุ่นใหม่ โดยให้สื่อมวลชนร่วมทดสอบใช้งาน เพื่อให้เปิดมุมมองใหม่ๆ ในการใช้งานกล้อง GoPro ในการถ่ายภาพต่างๆ และมีการประกวดภาพที่ได้จากการถ่ายภาพจากกล้อง GoPro ซึ่งได้ให้สื่อมวลชนใช้กล้อง GoPro เก็บภาพบรรยากาศในการทดลองขับรถเชฟโรเลต แคปติว่าพร้อมแจกรางวัลเป็นกล้อง GoPro Hero 3 Plus ให้กับสื่อมวลชนผู้ชนะการประกวดอีกด้วย สำหรับท่านที่สนใจทดลองขับรถของเชฟโรเลตสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัด หรือทางโชว์รูมเชฟโรเลตสาขาบายพาสและเชฟโรเลตสาขาอำเภอเมืองภูเก็ต